สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่ครับที่โชว์รูม Perfect Certified Used Car โชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในราซานศรีนครินทร์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยราซาน แปดสิบเจ็ด วันนี้ผมมีรถหนึ่งคันครับ เป็นรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่ง ราคาป้ายแดงล้านกว่า มาอยู่กับเราวันนี้ครับ ผมบอกเลยสบายกระเป๋ามากกับราคา ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กับ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบ ท็อปสุดในรุ่น ท็อปจริงๆ คันนี้เป็นสีออกบอลทองครับ เป็นสียอดนิยม สมัยนั้นถ้าใครรู้ว่ารุ่นนี้เป็นยังไง ผมบอกเลยว่าทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจกับเครื่องยนต์ สามพัน ดี โฟร์ ดี ดูสภาพตัวรถไปทั่วๆครับ คันนี้มาเดิมๆครับ เป็นรถเทิร์นเข้าหน้าร้าน ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็น Fortuner ตัวใหม่ไป ใครที่มองหา Fortuner ตัวนี้ผมบอกเลยว่าจังหวะดีกำลังมาถึงท่านแล้วครับ จังหวะดีมาถึงแล้ว มาลองชมตัวรถว่าตัวรถเนี่ยมันสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าครับ มาดูที่ภายในครับ สภาพเบาะผมบอกว่าโอเคจริงๆ กับรถปี สองพันสิบ เราจัดการทำความสะอาดให้เรียบร้อย ดูด้านซ้ายที่ซอกประตูกันบ้าง รถเดิมสนิทครับ ประตูแก้มเกิ้มน็อตตัวอย่างไม่เคยถอดครับ ไล่มาด้านล่างครับ ร่องรอยตามการใช้งาน หัวน็อตฝั่งประตูด้านหลังก็ไม่เคยถอด แถวหลังครับ ก็ยังสวยงามอยู่ครับ เดิมๆ เนียนๆ แถวตอนสาม สวยงาม ใน Fortuner นะครับ เบาะแถวที่สองกับแถวที่สามนะครับ แอร์เขาจะเป็นแบบเพดานหมดเลยนะครับ เป็นฝ้าเพดานหมดเลย ทั้งหน้าและหลัง ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ให้ความเย็นทั่วถึงนะครับ ไม่ว่าท่านจะนั่งอยู่แถวหลังครับ หรือว่านั่งอยู่บริเวณแถวที่สาม ผมบอกเลยว่าความเย็นถึงแน่นอน ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าบางคนบอกรถปี สองพันสิบ แอร์ยังเป็นแบบด้านข้างหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นแบบด้านบนแล้ว ขออนุญาตเปิดฝาท้ายกันบ้าง ฝาท้ายเป็นแบบนี้ครับ เปิดมาเจอเบาะแถวตอนที่สาม รุ่นนี้ก็พับง่ายๆครับ ด้านข้าง มันจะมีเชือกให้ดึงครับ พับด้านข้างก่อน ดึง แล้วก็ยก แล้วก็เห็นไปมันก็เอาไปแขวนครับ เป็นสไตล์ของ Fortuner นะครับ เบาะแขวนด้านหลัง รถรุ่นนี้ไม่เหมาะคนอ้วนเท่าไหร่ครับ
เหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตกกันเลยทีเดียว ดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างครับ สติ๊กเกอร์ที่ผมบอกเดิมสนิท นี่ครับ ด้านล่างก็มี ใครที่มองหาอยู่ผมบอกรีบสอยครับรีบสอยราคา ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ด้านข้างตัวรถด้านขวา สวยเนียน เดิมสนิทคันนี้บอกเลยว่าเดิมสนิทเจ้าของเก่าไม่เคยทำอะไรกับตัวรถเลยครับรักษาครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเช็คระยะอย่างเดียวเลย ไปดูที่ห้องของผู้โดยสารครับคนขับ ก็รอกร่อนตามการใช้งานครับเจ้าของเก่าน่าจะชอบบีบแตรคันนี้เลขไมล์อยู่แสนแปด แสนแปดเท่านั้น หน้าจอวิทยุเดิมหมดครับแอร์ออโต้ หน้าจอวิทยุเดิมๆระบบเกียร์อัตโนมัติเครื่องดีเซล ผมบอกเลยว่าเนียนนะพอดูมือเปิดประตูฝั่งคนขับนะไม่มีร่องรอยเลยครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย กระจกไฟฟ้าใช้งานปกติ เป็นรถหนึ่งคันที่ยังน่าใช้อยู่ครับใครที่มองหารถเจ็ดที่นั่ง แบบนี้ผมบอกเลยว่าแนะนำจริงๆ มาถึงห้องเครื่องยนต์ครับกับเครื่องยนต์ สามพัน ดี โฟร์ ดี ให้ดูที่ด้านนี้ก่อนเลยแผ่นเพจตัวรถครับอยู่ในสภาพเดิมไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ก็คือรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุโดนหน้าหนักมานั่นเองนะครับคานเดิม สติกเกอร์ยังอยู่ครับแบบนี้เลย คานหน้าเดิมครับเลขตอกยังชัดเจนคมไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีเปลี่ยน อยู่ครบครับสติกเกอร์แก้ม และขณะนี้คือรถยังสตาร์ทเครื่องอยู่ด้วย นิ่งไม่สะดุด รีบมาจับมาจองนะครับถ้าใครสนใจอยู่พ่อแม่พี่น้องคนไหนครับหาอยู่ ถ้าท่านไม่ได้ซื้อเองนะครับถ้าเขามองหาอยู่แนะนำมาเรามีค่าแนะนำให้ท่านด้วย ถ้าท่านใดสนใจครับก็รีบผมบอกเลยว่ารีบเพราะรถเนียนๆสภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อย ที่เป็นรถบ้านขายเทิร์นเข้ามา ถ้าท่านชอบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ